สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมคัมภีร์สนุกเกอร์นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้สนุก นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมมากนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีแก้สนุกด้วยคิวของคุณ วีรพัฒน์นะครับ คิวที่แปลกมากๆแล้วก็สวยมากๆนะครับคือว่าตัวต่ออยู่ตรงกลางครับท่านผู้ชม นี่ฮะพอถอดออกมาปุ๊บมันแบบนี้เลยครับก็พกไปไหนมาไหนได้ สะดวกมากสะดวกจริงๆนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นสนุกและชอบเดินทาง ผมว่าอันอย่างเงี้ยเหมาะนะครับขอบคุณคุณวีรพัฒน์มากนะทำให้ผมได้รู้ว่าเฮ้ย คิวมันมีแบบนี้ด้วยหรือวะเนี่ยเกิดมาไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับมันเคยเห็นนี่แหละ มันต่อตรงกลางนะครับ สวยมากขอบคุณคุณวีรพัฒน์มากๆเลยนะครับเป็นคิวที่สวยจริงๆนะครับอ่ะมาวิธีแก้สนุกในวันนี้นะครับท่านผู้ชม อ่ะ อันดับแรกเลยครับโต๊ะมี12ฟุตท่านผู้ชมโต๊ะมี12ฟุตผมจะเอาทีละ6ฟุตนะเอาครึ่งนึงก่อนนะครับ เราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่า ถ้าเรา หลุมเนี่ยผมจะแทงมาหลุมเนี่ยนะขาวนะมันจะต้องแทงกึ่งกลาง กึ่งกลางของ6ฟุตก็คือเส้นชมพูครับเส้นเมืองชมพูนี่เห็นไหม เนี่ยเส้นเมืองชมพูคือกึ่งกลางของ6ฟุตเพราะฉะนั้นถ้าผมแทงขาวเข้าเส้นเมืองชมพูนะครับ มันจะวิ่งไปที่หลุมครับ มันจะวิ่งไปที่หลุมครับโบ้เรารู้เลย นี่คือ6ฟุต ครึ่งหนึ่งของ6ฟุตก็คือ3ฟุตถูกไหมเรารู้แล้ว ว่าวางตรงนี้แทงเส้นเมืองชมพูถ้าเราไม่รู้ว่าเส้นเมืองชมพูอยู่ไหนเอามา mark ไว้แต่สมควรที่จะรู้นะว่าเส้นเมืองชมพูอยู่ไหนนะครับโดยประมาณนะ ก็ mark ไว้ครับนี่คือเส้นเมืองชมพู อ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่ามันมีสนุกขึ้นมาเนี่ย ลูกสนุกนะครับท่านผู้ชม เรารู้เส้นเมืองชมพูแล้วสมมติแม่งอยู่นี่เลย แดงอยู่นี่ สนุกเต็มตีนเลยท่านผู้ชมยังไงก็สนุกแต่ส่วนมากอะเวลาสนุกอะขาวมันไม่อยู่ตรงนี้หรอกขาวมันอยู่หลังดำครับ ขาวมันอยู่หลังดำถูกไหม เราก็รู้แล้วว่าถ้าเกิดกูแทงชมพู มันจะต้องวิ่งไปข้างบนนู้นเพราะอะไร เพราะหลุมอยู่นี่ถ้าแทงตรงนี้ใช่ไหม เข้าเส้นชมพูมันจะลงหลุมอันนี้มันขยับไป เห็นไหมขาวมันขยับมานี่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องประมาณนี้มันถึงจะลงหลุมครับ แล้วแท่งตรงนี้เลยหลุมแน่นอนเราก็รู้แล้วใช่ไหม เราก็ลองเลยครับท่านผู้ชม ด้วยการลองแทงเอาขาวนะถ้าท่านผู้ชมไปโต๊ะไหนก็ตามนะ ลองครับเอาขาวมาไว้หลังดำ นะแล้วลองแทงเส้นเมืองชมพูดูเพราะแต่ละโต๊ะมันไม่เหมือนกัน ทั้งชิ่งทั้งสักหลาดนะผมจะเอาขาวไว้หลังดำนะแล้วก็แทงเส้นชมพูดูนะ ปึ้ง ผมจะรู้แล้วมันจะวิ่งผ่านนี่ครับผมจะจำไว้ วิ่งผ่านนี่มานี่ นี่คือเส้นของมันนะครับ มันจะผ่านตรงนี้ นี่ ถ้าหลังดำนะมันจะผ่านตรงนี้เรารู้แล้วมันต้องผ่านตรงนี้คือสเกลของมัน ประมาณ2ฝ่ามือมันจะผ่านตรงนี้นะ เราก็จำไว้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันอยู่หลังดำแทงเส้นเมืองชมพูมันจะถึงก่อนน้ำเงินไว้ประมาณ2ฝ่ามือใช่ไหมเรารู้แล้วพอเราเจอลูกสนุกแบบนี้มันง่ายเลยเราก็เฮ้ยถ้าแทงเนี่ยมันจะเข้านี่นี่หว่าเพราะฉะนั้นเราต้องทดขึ้นไปประมาณคืบหนึ่ง มันถึงจะโดนแดงเป็นนั้นโดยประมาณเราก็ไปฝึกเอานะครับท่านผู้ชมเราต้องฝึกนะเรารู้แล้วว่า แทงเส้นเมืองชมพูเข้าหลังน้ำเงิน2ฝ่ามือ ขยับขึ้นไปหน่อยก็โดนน้ำเงินเพราะฉะนั้นเราต้องขยับขึ้นไปประมาณสัก ประมาณ3ลูกประมาณ2 ถึง 3ลูกท่านผู้ชมแล้วก็แทงไป มันจะขึ้นไปโดนแดงครับ ปักง่ายๆนี่คือสเกลของมันนะนี่คือสเกลของมันนะครับมันจะขึ้นไปโดนแดงง่ายๆประมาณ2ลูกนะครับมันจะขึ้นไปโดนแดงง่ายๆเพราะถ้าแทงตรงนี้ มันจะวิ่งหลังน้ำเงินเรารู้แล้วนี่นะเพราะสเกลหลังดำเป็นแบบนี้นะอ้าวต่อไปครับท่านผู้ชม มันจะง่ายละเรารู้ละว่า6ฟุตประมาณนี้นะประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดมันอยู่หลังชมพูล่ะ เนี่ยถ้าเกิดแดงมันอยู่นี่ล่ะ เนี่ย แล้วขาวมันอยู่เนี่ยโอ้โหมันโคตรง่ายเลยครับอันเนี้ย แล้วก็แบ่งครึ่งแม่งเลยครับเห็นไหม เนี่ยแบ่งครึ่งเลยครับ ระหว่างชมพู มาดำเนี่ย2ฟุตท่านผู้ชม 1.5 ฟุตเราก็แทงแม่งกึ่งกลางเส้นเลยครับแทงกึ่งกลางเส้นเลย แทงกึ่งกลางไอ้เหี้ยหลุดได้ไงวะ <laughs> แทงกึ่งกลางเส้นเลยวัดก่อนฮะวัดกึ่งกลางก่อนแล้วเราก็ ก้มไปครับแล้วก็แทงกึ่งกลางเส้น มันก็จะโดนแดงง่ายๆเลยนะครับ วัดก่อนนะเมื่อกี้ไม่ได้วัดที่อะไรก้มไปแทง เราก็รู้ง่ายๆเพราะว่ากึ่งกลาง แล้วก็วัดเส้นกึ่งกลางมันจะโดนง่ายๆเลยครับนะนี่คือวิธีแก้สนุกของผมนะอย่าลืมนะถ้าไปเล่นโต๊ะไหนก็ตามเอาขาววางไว้ นี่นะครับ ขาววางไว้ที่หลุมนี้แล้วลงแทงเส้นเมืองชมพู ดูซิมันจะลงหลุมนี้ไหม ให้รู้ว่าจุดตกอยู่แถวนี้ก่อน แล้วคราวนี้มันจะ control ง่ายมันสเกลนะ เอาขาววางไว้นี่แล้วแทงเส้นเมืองชมพู เช็คเป็นการเช็คโต๊ะปึ้งถ้าขาววิ่งลงหลุมนี้ใช้ได้นี่คือกึ่งกลางของ6ฟุต ใช่ไหมตอนนี้เราก็ปรับเอาหมุนปรับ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 มันปรับองศาเราปรับองศาได้ ต้องเข้าใจตามกันนะครับ ต้องเข้าใจตามกันนะครับมันจะไม่ยากหรอกนะครับมันจะไม่ยากหรอกค่อยๆฝึกไปนะครับ อ่ะคราวนี้เป็นระยะไกลละระยะไกลนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะสอนใน12ฟุตด้วย อ่ะผมจะแทงขาวนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยมันเห็นเปล่าวะแป๊บนึงนะท่านผู้ชมโทษที เห็นเนี่ย ผมจะแทงขาวนะ12ฟุตนะท่านผู้ชมเห็นแดงเม็ดนี้ไหม แดงเม็ดนี้นะ แทงหลุมนี้ให้ไปลงหลุมนู้นนะมันจะต้องแทงลงไปในหลุมครับเพราะมันกึ่งกลางของ12ฟุต ก็คือ6ฟุต6ฟุตมันอยู่ในหลุมอะต้องแทงในหลุมมันถึงจะไปหาหลุมนั้นได้เพราะฉะนั้น แทงในหลุมได้ที่ไหนก็ต้องแทงตรงนี้ครับ แทงเกือบถึงหลุม แทงเกือบถึงหลุมจะโดนได้ไงไม่มีทางใช่ไหมนอกจากคุณจะไซส์ จะลงหลุมนั้นได้ก็ต้องแทงข้างหลุมนี้ แล้วก็ไซส์ก้อย ไป1หัวคิว มันจะวิ่งไปหารูแน่นอนปัก เรารู้แล้วนี่คือสเกลของมัน ใช่ไหมนี่คือสเกลของ12 ฟุต เพราะฉะนั้น ถ้าเกิด เหลืองอยู่นี่แดงอยู่นี่ สนุกเกอร์ อยู่นี่ เราจะขึ้นแดงเม็ดนั้นโดยที่มีอะไรสักลูกหนึ่งบังเส้นนี้อยู่ ซึ่งขึ้นแนวนี้ไม่ได้ ขึ้นแนวนี้ไม่ได้นะสมมุตินะขึ้นแนวนั้นไม่ได้ เราต้องขึ้นแนวนี้เราก็รู้แล้วว่าถ้าแทงตรงนั้นมันจะวิ่งไปหาหลุม เราก็ทดไปอีกหน่อยนึงคือปั่นซ้ายไปอีกนิดนึงเพื่อให้มันไปหาแดง ปักประมาณนี้นะครับเราจะรู้เส้นทางของมันอ่ะ เรารู้ละ12 ฟุตถ้าแทงตรงนี้นะ แล้วปั่นซ้ายไป1หัวคิวนะมันจะวิ่งมาหารูมันเป็นสเกลของมันนะผู้ชมเราก็จำไว้คราวนี้มันเจอเหตุการณ์อะไรเราก็ค่อยปรับเอานะ ค่อยปรับเอานะครับเอาต่อไปเป็นอันนี้ อันนี้สำคัญเลยสำคัญมากท่านผู้ชม เวลาท่านผู้ชมไปเล่นโต๊ะไหนก็ตามนะให้ท่านผู้ชมเอาขาววางไว้นี่ เอาขาววางไว้นี่ นั่นก็คือกึ่งกลางระหว่างเหลืองกับเขียว กึ่งกลางระหว่างเหลืองกับเขียวนะสองจุดนะอีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้กึ่งกลางระหว่างเขียวกับช็อกไอสัตว์ว่างสีผิดนี่หว่า เอ้ยบ้าป่ะเนี่ยโทษทีโทษทีท่านผู้ชม ไปเล่นโต๊ะไหนก็ตามอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น ให้เอาลูกมา แล้วทำตามที่ผมบอกนี่ก่อน หาเส้นเมืองชมพู เส้นเมืองชมพูเส้นเมืองชมพูนะ นี่ครับ แล้วลองเอาขาวเนี่ย ไว้ตรงจุดนี้นะกึ่งกลางนะท่านผู้ชมนะระหว่างเหลืองกับช็อกแทงไปเส้นชมพูครับแล้วจำไว้ ด้วย A นะจุด A แทงเส้นชมพูก็จำไว้ ปาก โทษทีพี่เมื่อกี้ผมแทงเขานี่ต้องแทงเขานี่ ครั้งหนึ่งนะครั้ง วางไว้กึ่งกลางก่อนนะทุกโต๊ะไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นต้องจำไว้เส้นเมืองชมพูนะผมแทงเส้นเมืองชมพูด้วยจุด A นะ โดนชมพูเลยเอ้ยไม่ใช่โดนเส้นชมพูเลยเราจำจุดไว้มันวิ่งผ่านนี่ ฮะถ้าแทงตรงจุดเหลืองอะ ระหว่างเหลืองช็อกอะเหลืองมันจะวิ่งผ่านเส้นนี้ ลองแทงอีกทีสิ เราต้องจำไว้ก่อนนะ วางไว้กึ่งกลางนะครับระหว่างช็อกกับเหลืองนะครับแล้วแทงไปเส้นเมืองชมพูอีกครั้งหนึ่งนะฮะเช็คอีกทีหนึ่งครับ เช็คอีกทีหนึ่งปึกว่ามันโดนเหลืองไหม โอเคครับมันโดนเหลืองก็คือใช่ละชัวร์ละฝึกประมาณซ้อมประมาณ2ทีนะ แล้วรู้ละถ้าอยู่ตรงนั้นโดนนี่มันจะเข้านี่จุดที่1เอาจุดที่2ครับ นี่ครับ ระหว่างช็อกกับเขียวนะดูซิว่า ถ้าแทงเส้นเมืองชมพูนะ จุด A นะกด A นะ โอ้ลึกไปโทษทีท่านผู้ชม ประมาณนี้ครับมันจะวิ่งประมาณนี้ เราก็เอา เขียวมาตั้ง จำจุดไว้ เพื่อความชัวร์เอาอีกทีหนึ่งเผื่อมันไม่ใช่ วางไว้กึ่งกลางเส้นนะไปเล่นโต๊ะไหนก็ตามนะต้องเช็คก่อนเพราะโต๊ะมันไม่เหมือนกันนะครับกด A ครับ มันโดนเขียวไหม โดนเขียวไหม ประมาณนี้ขยับมาหน่อยนึงก็ได้ประมาณนี้ขยับมาหน่อยนึงนะ เรารู้แล้วว่า โดยประมาณนะท่านผู้ชม ถ้าขาวตั้งนี่กึ่งกลางระหว่างชอล์กกับเหลืองแทงเส้นเมืองชมพูจะโดนเหลือง ถ้าขาวตั้งระหว่างชอล์กกับเขียวแทงเส้นชมพูจะโดนเขียวฮะอีกทีนะ ปึก ปึกโดนเขียวแน่นอนปึกโอเคชัวร์ละ มันคือตรงนี้นี่คือสเกลของมัน นี่คือสเกลของมันนะ เราก็จำไว้ นี่คือ2จุดที่เราต้องจำเราจำไว้นะ2จุดนี้นะครับคราวนี้มันมีอีกจุดหนึ่งที่ต้องจำครับท่านผู้ชมจุดหลังดำหรือจุดดำนะ ท่านผู้ชม ตั้งไว้จุดเดิมเมื่อกี้นะครับแล้วลองแทงดูครับให้มันไปหลังดำไม่ได้มันไม่เหมือนกันเสมอไปนะเราต้องจำจุดไว้ก่อนนะสมมติผมแทง เลยหลุมไปนิดนึงหนึ่งฝ่ามือนะ ผมจะจำไว้ โดนดำแน่นอนผมจำได้ละเอาแล้วเว้ย ผมก็ได้สเกลมาแล้วอีกหนึ่งสเกลก็คือ แทงเลยหลุมมานิดนึง ใช่ไหมมันจะวิ่งไปเข้าหลังดำ อีกทีหนึ่งก็ได้ อีกทีหนึ่งก็ได้เพราะว่าเรากันพลาดเราต้องชัวร์ครับ กด A แทงไว้ที่จุดเมืองชมพู เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดพูดผิดสัตว์ <laughs> โทษที งง พูดผิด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 ตั้งไว้กึ่งกลางนี่แล้วแทงเลยจมูกพูดผิดเลยหลุมครับมันจะวิ่งไปหาหลังดำหนึ่งฝ่ามือนะประมาณหนึ่งฝ่ามือมันจะวิ่งไปหาหลังดำปัก เราก็รู้แล้ว เรารู้แล้ว ว่าจะทำยังไงให้ มันวิ่งมาตรงนี้ให้ได้เราก็จำไว้แล้วนั่นก็คือ จุดนี้ถูกไหมทุกโต๊ะไม่เหมือนกันนะเราจำไว้สองจุดเส้นเมืองชมพูก่อนเลยหลุมมาหนึ่งคืบเราจำไว้แค่นี้นะ ก็ได้ทั้งหมดกี่จุดละ1 2จุดใช่ไหมส่วนจุดเส้นเมืองก็มีแค่2จุดจุดนี้กับจุดนู้นนะครับอันนี้ผมตั้งไว้ที่ตรงนี้บ้างอย่าไปงงนะ ช็อกกับเขียวระหว่างนะ ถ้าผมแทงเส้นเมืองชมพูมันจะโดนเขียวใช่ไหมคราวนี้ผมจะไปหาดำ ผมจะแทงไปหาดำหลังดำผมก็ต้องทดลงไปครับ จากแทงตรงนี้ใช่ไหมผมก็ทดไปอีก ทดไปอีกผมก็จำไว้ผมจะลองดูก่อนนะเฮ้ยเราลองทดไปสัก2ฝ่ามือดิหรือประมาณ2ฝ่ามือก็ได้2ลูกก็แล้วแต่ เราจะรู้ละไอสัตว์โดนดำไว้เราจำไว้ ก็จำไว้นะครับ เราก็จำไว้ว่าอีกทีหนึ่งเพื่อกันพลาด วางไว้เส้นนี้ เมื่อกี้ผมแทงตรงนี้โดนดำถูกไหมผมจะแทงไปหลังดำอ่ะผมก็ต้องทดไปอีกหน่อยหนึ่ง ทดไปอีกหน่อยหนึ่งให้มันหลังดำ แล้วจำสเกลไว้ ทดไปอีกหน่อยหนึ่ง ให้มันเข้าหลังดำ ผมก็รู้แล้วเส้นทางแม่งอยู่หลังดำตรงนี้นี่หว่าก็คือประมาณนี้ ท่านผู้ชมอย่าไปงงนะเอาให้เข้าใจง่ายๆนะที่จริงผมอยากจะสอนแค่จุดนี้จุดนี้ เท่านั้นแหละแต่คราวนี้มันสอนแล้วอะก็เลยต้องสอนจุดหลังดำด้วยมันต้องเข้าหลังดำให้ได้นะ เอาละมาถึงการใช้งานจริงแล้วท่านผู้ชม เวลาเราเจอสนุกอะส่วนมากเราจะเจอแบบนี้ครับหลังช็อกถูกไหม ไอ้เหี้ยยังไงก็ต้องเจอหลังช็อกกับหลังเขียวอันนี้ที่ต่างว่าเป็นเขียวนะหลังเขียว พอเจอหลังช็อกแบบนี้ ขึ้นยังไง ขึ้นยังไง เราก็ต้องแทงผ่านเส้นที่ผมบอกใช่ไหมเนี่ยมันจะเป็นเส้นที่ผมบอกมันอยู่หลังช็อก คือจุดนี้โดยประมาณถ้าแทงเส้นเมืองชมพูโดนเหลืองถูกไหม ผมจะแทงให้โดนแดงเม็ดนี้หลังชมพูผมก็ต้องแทง ก่อนถึงเส้นเมืองชมพูถูกไหม ผมแทงก่อนถึงเส้นเมืองชมพูประมาณ1ฝ่ามือนะ ยังไงมันก็ต้องโดนแดงเม็ดนั้นท่านผู้ชม เพราะเรารู้เกมมันว่าตรงนี้โดนเหลือง ถ้าขยับมาหน่อยก็ต้องโดนแดงยังไงก็โดนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ตัวไหนก็ต้องซ้อมก่อนหาเส้นเมืองชมพูให้ได้นะอันนี้แบบสเกลง่ายๆ เอาต่อไปครับอยู่หลังช็อกอีก ผมแทงแดงเม็ดนี้แม่งเสี่ยงอัดตายได้ใช่ไหม มันกระจายผมจะแทงแดงเม็ดนี้ครับผมก็ต้องดูว่า เฮ้ยที่กูซ้อมไว้ผ่านเส้นนี้มันอยู่ตรงนี้นี่หว่าถึงจะโดนเรารู้แล้วนี่เราก็แทงเลยครับเลยจมูกไปประมาณ1ฝ่ามือ มันจะวิ่งไปโดนแดงเม็ดล่างแน่ๆครับ ปักไม่ตาย และนี่คือสเกลของมัน ฮะสเกลของมันทั้งหมดเลยเราก็ต้องไปจดจำไว้นะครับ เราต้องจดจำไว้ นี่คือวิธีขึ้นสนุกแบบง่ายๆเลยนะท่านผู้ชม ง่ายๆเลยนะท่านผู้ชมก็ลองเอาไปปรับใช้อย่าลืมนะท่านผู้ชมนะถ้าชอบรายการผมก็ สนับสนุนรายการผมได้นะครับตามหมายเลขที่บัญชีนี้นะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจ ทำคลิปดีๆให้กับท่านผู้ชมเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่โดเนทเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ5 บาท 10 บาทก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับความกรุณานะครับ ความรู้พื้นๆบ้านๆแบบนี้นะครับผมจะเอามาสอนให้แบบเข้าใจโคตรง่ายเลยนะแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยโอ้โหมันระดับสากลเลยนะท่านผู้ชมนะ ระดับสากลเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านผู้ชมไปเจอสนุกแบบง่ายๆกะโหลกกะลาบางกระป๋องอะก็วัดครึ่งหนึ่งนะ เนี่ยสนุกแบบโคตรง่ายอย่างเงี้ย หลังดำเงี้ย หลังชมพูเงี้ยท่านผู้ชมต้องโดนแล้วนะต้องโดนเพราะท่านผู้ชมก็วัดครึ่งหนึ่ง เห็นไหมครึ่งหนึ่ง ขึ้นให้ถูกง่ายๆเลยไม่ยาก ขึ้นสนุก2ชิ่งก็ไม่ยากครับท่านผู้ชมเราก็ รู้จุดตกแล้วเรารู้จุดตกว่าถ้ามันตกนี่มันจะเข้า2ชิ่งเราต้องศึกษาท่านผู้ชม พูดคำเดียวมันต้องศึกษานะครับเมื่อกี้2ชิ่งที่ผมสอนเนี่ย1 2เข้าเหลืองถูกไหม ถ้ามันอยู่ตรงนั้นท่านผู้ชมก็เอาไปพัฒนาเอา จะโดนแดงเม็ดนี้เลยชมพูมาหน่อยนึง ถ้าเกิดเราแทงตรงนี้ มันโดนชมพูถูกไหม แล้วก็ขยับไปอีกนิดนึงตรงนี้ มันก็จะกว้างครับปึ้ง ปึ้งเข้าหลังชมพู ก็ค่อยๆศึกษาไป ต้องดูเส้นเมืองชมพูให้เป็นนะแล้วก็ดูเส้น เลยน้ำเงินมาหน่อยนึงเลยหลุมมาหน่อยนึงมันจะเข้าหลังดำต้องเอา2จุดนี้ให้ได้นะ เนี่ย2จุดนี้เราต้องรู้ก่อนที่เราจะเล่นนะครับโต๊ะแต่ละโต๊ะไม่เหมือนกันนะสักหลาดไม่เหมือนชิ่งไม่เหมือนลูกไม่เหมือนเพราะฉะนั้นอาจจะไม่อยู่ที่จุดที่ผมบอกตลอดก็ได้นะจุดที่จะมาตกเนี่ย2จุดนี้อาจจะไม่ใช่เพราะฉะนั้นต้องเทส โต๊ะทุกโต๊ะก่อนเล่นนะครับอย่าลืมนะ ขาว อยู่ระหว่างกึ่งกลางช็อกกับเหลืองขาวอยู่ระหว่างกึ่งกลางช็อกกับเขียว2จุดนี้แทงเส้นเมืองแล้วไปตกจุดไหนจำไว้เป็นสเกลของเรานะครับ2จุดนี้ถ้าแทงเข้าจมูกเลยจมูกมา1ฝ่ามือ จะเข้าหลังดำหรือเปล่า เราก็ต้องดู mark อาจจะขยับมาหน่อยขยับมาเราต้องจำให้ได้ แค่นี้การขึ้นสนุกก็จะเป็นเรื่องง่ายไปประมาณสัก 80% โอกาสไม่โดน20ดีกว่าไม่โดนเลยแม่ง80ชิบหายโอกาสโดน20นี้ไม่ดีใช่ไหมต้องเอาโอกาสโดน 80% นี่ก็คือการสอนขึ้นสนุกแบบบ้านๆผมเชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ เล่นสนุกอยู่อย่างแน่นอนนะครับนำไปลองดูนะเห็นประโยชน์แน่นอนนะครับ ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะครับท่านผู้ชม นะผมไม่สนับสนุนนะ <laughs> แต่ความเป็นจริงยังไงก็ไม่รู้แต่ผมไม่สนับสนุนนะครับก็ขอให้ทุกคนเล่นสนุก เล่นเก่งขึ้นมั่นใจขึ้นนะครับหลายคนนะไม่ได้เล่นสนุกมาตั้ง 10-20 ปีเนี่ยหลายคนนะเปิดมาเจอคลิปผม นะเปิดมาเจอคลิปผมโอ้โหแม่งมีไฟขึ้นมาเลยครับหุ้ยห่าแล้วเมื่อก่อนกูไม่รู้เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้เหรอวะ มีคนมาถ่ายทอดแบบนี้เลยเหรอวะเอาเลยครับเกิดไฟอยากจะเล่นอีกครั้งหนึ่งขึ้นมานะเพราะว่าไม่รู้มาก่อนเนี่ยว่าเหลี่ยมตบมันคืออะไรนะผมก็มาสอนให้ง่ายๆ ไอ้พวกกูรูหลายคนก็มาด่าผมเละเทะหมด <laughs> โอ้ด่านะเฮ้ยเรื่องอะไรมาเปิดเผยอย่างนี้มาสอนอย่างนี้ว่าอะไรเงี้ยนะ ก็มันจะไปห่วงกันทำไมเนาะตายไปเอาไปได้ไงบ้า ผมก็ต้องเอามาถ่ายทอดให้คนอื่น ให้เขาเล่นต่อไปมันมีเด็กวัยรุ่นเยอะแยะนะผู้ชมนะเด็กเยาวชนวัยรุ่นเยอะแยะที่เขาอยากจะเล่นเป็น แต่เขาไม่รู้จะไปเรียนยังไงเพราะค่าใช้จ่ายในการฝึกสอนการเรียนมันแพงมากเลยนะครับ มันก็เลยไม่พร้อมในจุดนี้นะครับ ผมก็เลยมองจุดนี้แหละสำคัญเหมือนกันเว้ยเราก็เอามาถ่ายทอดให้กับเด็กๆที่อยากจะเล่นเป็นมันเป็นพื้นฐานนะท่านผู้ชมที่ผมสอนท่านผู้ชมสี่เหลี่ยมตบเนี่ยเป็นพื้นฐาน พอท่านผู้ชมได้พื้นฐานไปปุ๊บเนี่ยก็เอาไปปรับปรุงเอาไปพัฒนามันก็จะเก่งขึ้นครับ ไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียว ใครจะด่าผมยังไงช่างแม่งผมไม่สนใจนะ กูจะดีไม่ดีมันเรื่องของกูนะไม่เกี่ยวกับมึง กูมีแต่ให้เว้ย อ่ะแล้วเจอกันใหม่นะครับท่านผู้ชมนะ คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับ โชคดีครับ
Well, it's one for the money, two for the show.